ตัวนี้กูยิงไม่แม่น
เหี้ยมันมาเป็นแก๊ง อุ้ย หลังเข้าเหี้ย
ไหนวะ ผมอยู่หลังโขดหินนี่แหละ
หลังกูเข้าไอ้สัส
โอ้ยสัตว์อยู่หลังกูเลย มันยิงมึงเหรอเจ
เออ หลังกูเข้า
ยิงใครวะ ไปอีกตัวนะ
แล้วมันยิง เดี๋ยวนะ
ไก่เหรอหัวไก่เหรอ
อยู่ไหนวะ
อุ้ย ตายโอ้โหโคตรคมไม่ทัดช็อตเนี้ย มาว่ะ โอ้โห what the fuck เอามีดฟันแม่งเลยสัตว์ มึงจะได้รู้อิทธิฤทธิ์อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยยืนนิ่งยืนนิ่งไอ้สัตว์โดนโดน
เออมีปืนมัน ปืนไม่ใช้
มึงโดนแล้วอย่าเพิ่งไปไปโอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยมันเป็นใครวะ มันเป็นใคร
ว้าบะ
เอาเด็กมาแล้ว ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ยิงขา อ้าวไอ้เหี้ยไม่รู้กูอยู่ข้างล่างอีก
หลอนเลย
มีคนอยู่ข้างบนไงมันกำลังจะเอาคนข้างบนอยู่ เรียบร้อย
น้ำยาหมดว่ะ ยาวิ่งดีกว่า เหี้ย AW ตรงนี้เอง
เอ้าล่วงไอ้สัตว์ เอ้า
มา
ไอ้เหี้ยนิ่งมากครับ ไอ้สัตว์เดี๋ยว มันไม่จบว่ะเฮ้ย อุ้ยเหี้ยมันยิงโดนกูด้วย โอ้โห ไอ้สัตว์กูยังกะระยะไม่ถูกเลย แม่3 เม็ดโดน3 เม็ดรวด เป็นสไนที่ฝีมือใช้ได้นะฮะ คือมันระยะเดิมไง
ซ้าย 25 Uncle Baker 1ซ้าย 25 ลบ 50 ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
เหี้ยโดนหลอยไอ้สัตว์
อ้าวมึงตายสัตว์ เล้าหรือกูเม็ดเดียว
จบยัง
เออมันตายแล้ว
ไหม
แทรกซึมเข้าไปแล้วกำจัดพวกมันซะ
ตึกไหนมึงอ่ะ
เอาละ พวกคุณอยู่ตรงนี้นะ
เพื่อน
ผมจะไปคนเดียว
นี่ก่อน
อะไรสัตว์ต้องยืนชิวเลยสัตว์
มาจัดการมันได้แล้วตกลงนะ
อะไรเหรออะไรเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเหรอ โอ้ เนี่ย เนี่ยโอ้โห กูแจ๊ะรัว4 นัดอ่ะกูดึงเมาส์แบบ4-5 นัดอ่ะ โดนเต็มๆอ่ะ ไม่ตายเจ๊เต็ม ก่อนเลเวล11ไอ้สัส ต้องรีวิวแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห กูจะขึ้นมายึดป้อมซะหน่อยไอ้เหี้ย โอเคครับสำหรับวันนี้ขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่วันหลังครับสำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับ